สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องคำสั่งของรัฐบาลฉบับหนึ่งนะครับ ที่แม้จะดูเหมือนประกาศออกมาเงียบๆ แต่เชื่อไหมครับว่ามันอาจจะส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่ออนาคตของพวกเราในอวกาศ ซึ่งก็คือพรมแดนสุดท้ายของมนุษยชาตินั่นเอง ใช่แล้วครับ ภาพที่เราเห็นกันอยู่นี่ มันบอกอะไรได้เยอะเลย คือตอนนี้เนี่ยอวกาศมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการสำรวจ หรือความฝันอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นพื้นที่ของความขัดแย้งครั้งใหม่ ที่มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์สูงมากๆเลย การแข่งขันครั้งใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วจริง ๆ ครับ แต่มันไม่ใช่การแข่งขันอวกาศแบบที่เราเคยได้ยินในยุคสงครามเย็นนะ รอบนี้มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ เพราะอวกาศกำลังกลายเป็นสมรภูมิแห่งการแข่งขันของโลกยุคใหม่ อย่างเต็มตัว แต่สิ่งที่ต่างออกไปจากเดิมมากๆเลยก็คือ ผู้เล่นในสนามรอบนี้ไม่ได้มีแค่รัฐบาลอีกต่อไปแล้วนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการก้าวเข้ามาของบริษัทเอกชน ที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมอวกาศไปแบบสิ้นเชิงเลย และทั้งหมดนี้แหละครับ ที่นำเรามาสู่ประเด็นที่เป็นหัวใจของเรื่องในวันนี้ นั่นก็คือคำสั่งฉบับหนึ่งจากทำเนียบขาวครับ เป็นแค่การประกาศครั้งเดียวเท่านั้น แต่กลับเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ ที่อาจจะเปลี่ยนเกมการแข่งขันในอวกาศไปตลอดกาลเลยก็ได้ และนี่คือใจความสำคัญที่ออกมาจากแหล่งข่าวเลยนะครับ ทรัมป์ได้ลงนามคำสั่งเพื่อเสริมศักยภาพของสหรัฐในด้านความเหนือกว่าทางอวกาศ ต้องบอกว่าคำสั่งนี้มันไม่ใช่แค่เอกสารแผ่นเดียวนะครับ แต่มันคือการปักธงประกาศทิศทางนโยบายที่ชัดเจนมากๆ และเป็นการส่งสัญญาณไปถึงคู่แข่งทั่วโลกเลย พอเราได้ยินคำสั่งนี้เนี่ย มันมีคำสำคัญอยู่คำหนึ่งที่เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเลย นั่นก็คือคำว่าความเหนือกว่าทางอวกาศ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า space superiority เอ๊ะ แล้วคำนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่ล่ะครับ เอาล่ะครับคำว่าความเหนือกว่าทางอวกาศเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้หมายถึงแค่การมีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเท่านั้นนะ แต่มันเป็นแนวคิดทางยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากเลย และนี่คือคำจำกัดความของมันครับ ความสามารถในการรักษาเสรีภาพในการปฏิบัติการในอวกาศของตัวเองและพันธมิตร และถ้าจำเป็นก็สามารถปฏิเสธเสรีภาพนั้นต่อฝ่ายตรงข้ามได้ ฟังดูอาจจะซับซ้อนนะครับ แต่ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยก็คือ ใครคุมอวกาศได้ คนนั้นก็กุมความได้เปรียบทั้งหมดนั่นเองครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ ใครกันล่ะที่จะทำให้แนวคิดนี้มันกลายเป็นจริงขึ้นมาได้คำตอบอยู่ในหัวข้อถัดไปนี้แหละครับ พรมแดนเชิงพาณิชย์ คือยุคที่บริษัทเอกชนกำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ บนอวกาศ จุดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือคำสั่งของรัฐบาลเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดฐานอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งจากภาคเอกชน คือนโยบายระดับชาติในยุคนี้ ต้องพึ่งมหานวัตกรรม และความรวดเร็วของบริษัทเอกชน เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนไปข้างหน้า เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างผู้เล่นสำคัญสำคัญในอุตสาหกรรมนี้กันดีกว่า มีตั้งแต่ AST Space Mobile ที่กำลังสร้างเครือข่ายสื่อสารผ่านดาวเทียม Rocket Lab ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจรวดขนส่งขนาดเล็ก ไปจนถึง Black Sky Technology ที่ให้บริการภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง บริษัทพวกนี้แหละครับ คือคนที่จะสร้างเทคโนโลยีที่ทำให้แนวคิดความเหนือกว่าทางอวกาศ กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้
แล้วทำไมเรื่องทั้งหมดนี้มันถึงสำคัญมากๆล่ะครับ โดยเฉพาะในตอนนี้ ก็เพราะว่านี่คือจุดที่ทุกอย่างมันมาบรรจบกันพอดีเลยครับ ทั้งนโยบายของรัฐบาล เทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และเรื่องของการค้า ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังจะมากำหนดทิศทางของโลกในอีก 10 ปีข้างหน้า ไม่ใช่แค่บนอวกาศนะ แต่รวมถึงบนพื้นโลกด้วย
โอเคครับ มาถึงตรงนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ได้จากการวิเคราะห์ครั้งนี้กันดีกว่า ข้อแรกเลยก็คือ นโยบายรัฐบาลกำลังเข้ามามีบทบาทในการกำหนดทิศทางอุตสาหกรรมอวกาศแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน 2. ยุทธศาสตร์ของชาติในตอนนี้ต้องพึ่งพานวัตกรรมจากภาคเอกชนมากขึ้นเรื่อยๆ และสุดท้ายข้อ 3 คำว่าโครงสร้างพื้นฐานตอนนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนพื้นโลกอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันขยายขอบเขตขึ้นไปถึงวงโคจรแล้ว
และสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะครับว่า ในขณะที่บริษัทเอกชนกำลังลงมือสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ของอวกาศขึ้นมา ใครกันแน่ที่จะเป็นคนเขียนกฎกติกาสำหรับพรมแดนแห่งใหม่นี้ นี่คือคำถามที่พวกเราทุกคนต้องคอยจับตาดูกันต่อไปค่ะ